นายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานมอบแว่นสาย
วาระจังหวัดอันหนึ่งก็คือ การพัฒนาและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ให้ได้สนใจในการเรียนศึกษาต่อไปนะครับ นั่นคือ
ต้องใช่ไหมเด็ก
ได้ไม่เสียเวลานะ เอามาเลยค่ะ มาลูกมา
ตั้งใจเรียนหนังสือนะ ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะ
เอาจาก 121 1 ถึง 130 ยืนค่ะ
ไปลูกนั่งที่เดิม นั่งที่เดิม ขอบัตรด้วยลูก ขอบัตร
มาค่ะ
151 นะคะ
มาเลย 161
ลูกชื่อเด็กหญิงพอเพียง
เอา 161 162 มาค่ะ
เดี๋ยวทางนี้ลูก ไปทางนี้ ไปนั่งที่เดิมนะคะ
162 163 64 65 66 เอา 67 68 69 70
ขอบัตรด้วยลูก ขอบัตรด้วยจ้า
เอา
ขอบัตรด้วย
เอา
บัตรด้วยนะคะ ตรงนี้ลูก ตรงนี้ ตรงนี้ ตรง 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 เรียบร้อยนะคะ นายกุเลาะนะคะ 171 พดุงประชาลูก ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เอาลูกรับแว่นแล้วช่วยดูแว่นด้วยนะคะ ว่าตรงกับชื่อเราไหม ตรงกับเลขเราไหมนะคะ จะได้เปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ตรง